สองตัวล่างห้าเก้าหกหกห้า
เอา มาปุ๊บก็ได้ยินแต่หาเก้าหาเก้าเลยแถบาทเอา
ถือกหมดบ้านเพื่อถือกแต่เสาหัว ผมก็ได้ว่าหลายได้แสนเดียว
บุ้ย
โอ้
เป็นเสียแล้วตัวนี้
แสนหนึ่ง แสนหนึ่งแบ่งกัน
สมพอได้ขับรถเก๋งบักย่าง
บ่
ป
งามมาละแม่
บ่
าดรถ
พี่แอดมินแสนหนึ่งก็แบ่งกัน
คุณบ่ บ่พี่บ่ยาย
แบ่งกันสามคนก็ได้ผู้ละสามหมื่นกว่าบาทซื้อมือนี่ซื้อเลขมันได้ง่ายได้ปุ๊บได้เงิน
บ่
ครับ
ปั๊บที่ผมมาย่ามดวงมาหอดวาสนามาถึง
อืม
อืมซื้อตัวใดก็เป็นเงิน
โอ้ย
งวดนี้ได้มาแล้ว ว่าสักชิดบอกตัวหนึ่งคือไปถือตัวหนึ่งเว้าตรงๆ คือตัวเลขนี่เฮ้าให้ตามสูตร
ครับ
บางงวดก็ตรงเป๊ะ บางงวดก็เข้าติดกันเจ็ดแปดงวดหลายสำนัก หลายอาจารย์ แต่ว่าออสักชิดนี่ ให้งวดได้รับทรัพย์ทันทีจะที่ไหนฟาดเลยแตกแน่ขอปูใหญ่เอาแล้ว ปูใหญ่ก็จะให้งวดนี้ ย่ำบดีปันไดงวดนี่ แต่ว่าตัวเลขนี่มีให้แน่นอน
มันเป็นจั่งใดอาจารย์คือว่ายามบ่ดี
เลิกงามยามดีปานนี้ล่ะ อาจารย์ ยามดีดินี่
วันที่ สิบหก ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันพุธวาสนาสอง
นั่น
วันพุธก็ยากผู้ใดวันพุธนี่คือวาสนาสอง
บ่ได้หนึ่งบ่
วันพุธนี่ถือคนดีเด้ประจำ
วาสนาสองยามดี
แนวทางนี่มาแบบใดอาจารย์
พุธปากหวานอังคารรับรับเอาเพิ่นว่าสูตรของอศักดิ์สิทธิ์
เบ้ย
ตัวเลขมีแนวทางเลขสองก็คือแท่นวันจันทร์
รับเอาอย่างเดียวแล้ว
ที่ ปูเพิ่นว่าให้ฟังหลายสำนักเพิ่นก็ว่าคือกัน
เนี่ย
ค่ะ
ตัวเลขนี้มีความหมายเพิ่นจดให้มีความหมายไปซื้อนี่ถือรถ พุธปากหวานอังคารรับเอาสูตรของผม
รับเอารับเอาอังคารรับเอา
อาทิตย์ อาทิตย์ก็คือเลขหนึ่ง หลายสำนักเพิ่นก็บอกหลายครั้งให้เฮาซื้อเอา งวดนี้วันที่สิบหกตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่แปดสอง สี่แปดสอง งวดนี้ เลขเด่นสี่แปดสอง
สี่แปดสอง
สี่แปดสอง เอฟ ซี เฮาติดตามไปซื้อ ห้าเก้า ห้าเก้างวดที่ผ่านมา เก้าห้าห้าเก้า งวดนี้ออกจากชิดงบหน่อยรัฐบาลไทยเฮา จะให้ ตามสูตรแนวทางรัฐบาลไทย นี่สิเอาตรงเป๊ะ
เอาตรงเป๊ะแล้วนะอาจารย์
เอาตรงเป๊ะรอดอาจารย์เป๊ะ
อันนี้
พี่น้องเฮางบหน่อยทุนหน่อย
บ่ต้องเอาตามสูตรเนาะสิให้เอาแบบตรงเป๊ะเนาะผมเนาะงวดนี้
เอ้ยตรงเป๊ะแล้วเนาะ
โอ้ยมักสั้นแล้วอาจารย์ มักตรงเป๊ะอันละ
ตรงเป๊ะ
ทางตัวแตกเด้ออาจารย์
คือจังหวัดเมื่อกี้นี่ห้าเก้าไปซื้อห้าเก้าก็ได้รถ พี่แอดมิน
เดี๋ยว
เอฟ ซี เฮา รัฐบาลไทยห้าเก้า
มันเป็นอีหยัง
ให้ตรงเป๊ะ
ตัวใดตรงเป๊ะอาจารย์
ตรงเป๊ะ แล้ว ให้ตรงเป๊ะ สามหนึ่งแปด อันนี้บ่เป็นเลขสูตรสวดนี่ งวดวันที่สิบหกตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดว่าศักดิ์สิทธิ์งบหน่อยรัฐบาลให้ให้ตรงเป๊ะ บ่ได้บ่แม่นเลขสูตร
สามหนึ่งแปด
คอยเว้าในเด้ออาจารย์
โอ้เสียงดังเสียงดังฟังชัด
เอา เสียงดังฟังชัด รอพ่อสอยังไม่เสร็จ
วันพุธคือสี่ ยามดีคือหก แต่ว่าออศักดิ์สิทธิ์ว่าให้เลขตามสูตรงวดนี้จะให้ตรงเป๊ะคือห้าเก้านี่ ไปซื้อลอตเตอรี่ ห้าเก้าห้าเก้าห้าเก้า
โอ้เป็นฤาษีอีหลี
จะออกพรรษาแล้วครับผมในวันที่สิบแปด
สิได้
ออกพรรษา
ใกล้สิได้แปลงร่างแล้วตอน
โกนหนวดแล้วบ่
ครับผมจะได้แปลงร่างแล้วผู้เฮารักษาศีลเจริญภาวนา
สุดงวดวันที่สิบหกนี่เอาหยังเป็นประกันครับอาจารย์
เอาเงินสดประกันเลยคนละหมื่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 น
ว้าย มันบ่มีป่านนั่นแล้ว
มั่นใจ
บ่อาจารย์สิเอาหยังประประกัน
เห็นอยู่เนาะพี่แอดมินเนาะ
เห็นค่ะเห็น
เห็นเห็น
ครับ เขียนตัวใหญ่ๆเลยให้พี่น้องเพิ่นเห็นชัดเจน พันที่ว่าออกมาแล้วคือบ่เห็นพันที่ว่า
โอ้ย เป็นงูเลยพ่อแล้ว
ให้ไปซื้อเด้อพี่แอดมิน ให้ไปซื้อขึ้นเลขตัวเลขห้าเก้างวดที่ผ่านมาให้ไปซื้อขึ้นงวดวันที่หนึ่งตุลาคม
ครับ
หนึ่งตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดห้าเก้าล่าง ที่ผมจดให้ขีดให้นี่เน้นพิเศษ คือสามหนึ่งแปดสาม ให้ไปซื้อให้ได้คืองวดวันที่หนึ่งตุลาคมปีสองพันห้าร้อย
สามตัว
หก
ครับ
สามหนึ่งแปด
สิบเจ็ด สามหนึ่งแปดสาม ย่ามดีคือหก วันดีคือวันพุธ วันพุธที่สิบหกตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือเลขสี่
นี่บ่
อ๋อ ครับครับ อ๋อหมายให้
จันปากหวานอังคารรับเอา
อืมจันปากหวาน
อังคารก็คือเลขสาม สูตรผู้คนบอกอันนี้แต่ว่าอาจารย์ทักษิณสิให้ตรงเป๊ะสิว่าให้แบบสูตรตำรา สิให้ไปซื้อลอตเตอรี่คืองวดวันที่หนึ่งตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้าเก้าไม่ต้องกลับ สามหนึ่งแปดสามหนึ่งแปดสามหนึ่งแปด
ซื้อบ่ต้องกลับมันบ่อาจารย์
ไม่ต้องกลับหาเก้าบ่ได้ก็ต้องกลับเมื่อกี้นี่หาเก้าบ่ได้กลับมีแต่จะเมื่อยคือบ่กลับให้แน่
ครับ
คือบ่เอาตัวกลับนำเขาเขาจะถามเขาเอง
ครับ
อืม
เขาบอกว่าไม่ต้องกลับ
อาจารย์ครับขออนุญาตว่าตัวเลขแนวทางชุดนี้ได้มาจากไสเนาะครับ
นี่ไหม
ตัวเลขแนวทางชุดนี้บ่แม่นเลข ย่ามดีบ่แม่นเลขวัน
ครับ
บ่แม่นเลขสูตรคำนวณ
เป็นเลขหยังอาจารย์ครับ
เป็นเลขตรงเป๊ะของอาจารย์เองพิเศษงวดนี้ให้แบบคืองวดวันที่หนึ่งตุลาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าคือหาเก้ากันนะฮะหกสิบเจ็ดขอโทษที่
ครับ
ให้ไปซื้อลอตเตอรี่ให้ซื้อตรงๆไม่ต้องกลับเจ้ามือถามมา พ่อค้าลอตเตอรี่ถามมากลับบ่เขาบ่ต้องกลับ สามหนึ่ง แปดสามหนึ่งแปด
ครับ บ่ต้องกลับจักตัวแม่นบ่ครับ
ไม่ต้องกลับ
ที่แนวนี่
มันสิได้หมุนเมบน้ำผุนตัวนี้
สามหนึ่งแปด
บ่ต้องกลับบ่อาจารย์
ไม่ต้องกลับลอตเตอรี่ไปซื้อสามหนึ่งนี่ขีดให้สองนี่ผมฮักท่อกัน ฮักทั้งสามเดียวนี่ตอนนี้เวลานี่ขณะนี้ ไทยทำอยู่นี่คือผมฮักสามหนึ่งและแปดสามท่อกัน
ค่ะ
หนึ่งแปดนี่กันไว้
อยากมาทางพี่จักหน่อยนะครับ อาจารย์ เอาให้พี่น้องมันแคปหน้าจอ เอาพี่น้อง ฝากแคปเด้อ
ตรงเป๊ะ ห้าเก้า
ตรงเป๊ะ
วันนี้
นะ
วันหมอลำก่อนซิ่ง
ผู้ว่าเสียสิได้เงินใส่วะเนาะวันนี้เนาะเอา
จะถือไว้เครื่องเครื่องๆสิ
เออเออ
อยู่ดีๆบ่ต้องบ่ต้องเฮ็ดจัง
อยู่นิ่งๆอยู่
เฮ็ดงาน
ซี่
นิ่งๆอืม
เอาเด้อ บอกคนไปเฮ็ดงานเอาก็ได้ดอกเงิน
ครับครับเอาอยู่นิ่งๆอาจารย์บ้านนิ่งๆหยุดจึกอืม
โอ้ มันผิด
บอกคนไปเฮ็ดงานเอาก็ได้ดอกเงินบ่ยากกันเพิ่นว่าซื้อลอตเตอรี่ นี่คือผมซื้อลอตเตอรี่สนับสนุนรัฐบาลนี่สามหนึ่งนี่ประกาศออกมาสามหนึ่งล่าง สิบหกนาฬิกาก็ไป
เอา
จองคิวจองคิวคือจังอันขึ้นพร้อมเพย์เฮานี่ไปจองกดบัตรกดบัตรเข้าธนาคาร
ครับพี่น้องที่แคปหน้าจอครับ
คิวดับนั่นดับนี่ไปเอาเงิน
เอา
เงินนี่กระเป๋านี่มีแต่เงินนี่พอผมบอกว่าให้ไปซื้อกระเป๋าไว้ใส่เงินภายในสามเดือนเราเข้าพรรษานี่ให้เฮาทำความดีสิสร้างหยังก็สร้างนี่ทำหยังก็ทำอธิษฐานจิตสำหรับภาษาพระให้อธิษฐานจิต ที่ให้ แนวทาง
มันยากเอง
ให้เฮาติดตามเบิ่งช่องของพี่แอดมิน คืออศักดิ์สิทธิ์ บ่ยากนำหยัง ท่านถือเลข กันว่าง่ายๆท่านถือพันคูณพันกะยาท่านที่ไปทำบุญวัดใดไปร่วมสร้างกองบุญที่ไหนอศักดิ์สิทธิ์บ่ได้ห้าม เพราะอศักดิ์สิทธิ์มีหม่องทำแล้วมีหม่องสร้างแล้ว เดี๋ยวนี้ก็งบประมาณอยู่ประมาณยี่สิบล้าน ที่สั่งอยู่นี่สมัยเอฟ
สร้างอยู่ไสล่ะอาจารย์
ซี บ่เสีย อยู่ไสบ่ได้บอก
เอาหา
เอาหา
บ่ให้บอก
พี่น้องเพิ่นอยาก
เพิ่นอยากสร้าง
เพราะว่า
สร้าง
นะ
มีเจ้าภาพแล้วมีเจ้าภาพแล้วมีเจ้าภาพแล้ว
นำ
โอ้ย
โอ
โอ้
มา
เอาอาจารย์
้
เสียใจ
ยกสุดท้ายแล้วอาจารย์
ยหาอยากคอหอยคอแขนก็เลยบ่ได้เนาะ
อาจารย์ ยกยกให้พี่น้องเบิ่งบัตรเอาใส่คลิปเด้อพี่น้องบัตรนี่
ก็เสียดายน้ำเถอะเนาะบ่บอกว่านี่ไหม
หาอยากหอยอยาก
เอาแคปหน้าจอ
เอากัน
แขน
เลยครับ
บ่ไปซื้อกับไปเฮ็ดงานเอาเงินว่าสัก
ก็บ่ได้ตัวนี้
เอา
ชิดเว้าให้แล้ว
เอาเอาพี่น้องตามนั่นเด้อนะครับ